สวัสดีครับ สบายสบายสไตล์ตาพงษ์ครับ วันนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับมาทานอาหารที่ร้านศาลาลมนะครับ ที่ ตำบลสารจิตรครับอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ ว่าบรรยากาศในบริเวณร้านของศาลาลมเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันนะครับ ครับร้านศาลาลมเขาก็จะเปิดทุกวันยกเว้นวันพฤหัสนะครับ เปิดตั้งแต่เวลา สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะครับ อ่าอันนี้ก็ทางเข้านะครับ ผมพาเพื่อนๆนะครับมาชมบรรยากาศนะครับ ในร้านนะครับ เขาก็จะมีที่ให้ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ที่ให้เด็กๆได้เล่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ โดยรอบในร้านนะครับ ก็ร้านศาลาลมก็จะมีเขาเรียกว่า ห้องแอร์ด้วยนะครับ ห้องแอร์นะครับ ห้องแอร์ให้นั่งนะครับ ช่วงนี้ก็จะแดดค่อนข้างจะแรงนะครับ ก็จะมีโซนให้ ผู้ที่มาทานอาหาร ได้ เซลฟี่นะครับ ถ่ายรูปด้วยนะครับ ครับนี้ก็จะเป็นสะพานข้าม สระที่ทางร้านเขา ขุดไว้นะครับ ถ้ามาช่วงเย็นหรือมืดๆสักหน่อยน่าจะสวยครับ เปิดไฟนะครับ เขาจะจัดเป็นซุ้มครับรอบสระนะครับ ทางร้านก็จะเปิดเพลงนะครับคอนะครับ เบาๆนะครับเบาๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ สามารถที่จะเรามาถ่ายรูปได้นะครับ เป็นรูปหัวใจนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็จัดค่อนข้างจะโอเคครับ ก็สวยอยู่นะฮะ ป่าเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับ ขึ้นไปดูด้านบนด่านฟ้านะครับด่านฟ้า ครับบนนี้ก็นะครับ อาจจะเป็นที่ถ่ายรูปเซลฟี่แล้วก็ชมวิวบรรยากาศยามเย็นนะครับ ยามเย็น ต้องขอ บอกว่าต้องมายามเย็นครับจะสวยครับ ครับ ครับบนด่านฟ้าก็จะประมาณนี้ครับประมาณนี้นะ ชมอาหารครับอาหาร เขาก็จะจัดเป็นซุ้มนะครับ รอบสระนะครับ ก็จะมีนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็มานั่งทานอาหารนะครับ นั่งทานอาหารกันนะครับ ครับอันนี้ซุ้มนะครับ ซุ้มที่ให้ ผู้ที่มาทานอาหาร นั่งนะครับ ศาลาริม สระนะครับ นี่ครับก็จะมีที่ ให้ เพื่อนๆหรือเด็กๆนะครับ มานอนตรงนี้ได้นะครับ ครับนี่เป็นอาหารที่เราสั่งมารับประทานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็น อันนี้ก็จะเป็น นักเก็ต ตัวนี้จะเป็น น้ำตก ต้มยำซี่โครงนะครับ ตำไหลบัว เฟรนช์ฟราย อืม ตัวนี้ที่โครงแหนมนะครับ ที่โครงแหนมจิ้ม ครับวันนี้ผมต้องขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปทำอะไร ก็อย่าลืมติดตาม แบบสบายๆสไตล์ตะพงนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย